Dance for 5 seconds in the sideways เพื่อนๆจะต้องเต้นเป็นระยะเวลา 5 วินาทีใน sideways Sideways คืออะไร Sideways ก็คือไอ้วงกลมสีม่วงๆส้มๆที่มันอยู่ในแมป วงกลมนี้จะเกิดสุ่มนะคะ เราจะไม่สามารถบอกได้ว่าตานี้มันจะไปที่ไหนต้องรอให้มันเกิด แล้วเราก็จะเห็นเองค่ะ Sideway เนี่ยพอเราเข้าไปใกล้ๆเราก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบเนี้ยเป็นเหมือนโดมเป็นเหมือนไข่แดงคือทรายเห็นแล้วก็รู้สึกว่าอยากกิน ไข่แดงดองซีอิ๊วนะคะมัน <laughs> เหมือนไข่แดงมากๆนะ พอเราเข้าไปข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยนะคะเป็นโลกที่แบบเต็มไปด้วยผีดิบแล้วก็แบบว่าการล่มสลายอะไรประมาณนี้เพื่อนๆหาที่ปลอดภัยเต้นหน่อยก็ได้นะคะอย่างเช่นบนหลังคาหรือว่าจะในพุ่มไม้ก็ได้ค่ะแล้วแต่ว่าสะดวกตรงไหนอันนี้ทรายก็เต้นท่าเบสิกเลยนะคะ5วิเดี๋ยวมันจะขึ้นให้เลยค่ะ